ชนชั้นสูงในสังคมไทยดูจะนิยมส่งลูกไปเรียนต่างประเทศ สิ่งนี้สะท้อนอะไร สะท้อนความสำเร็จของมหาวิทยาลัยไทยหรือว่าสะท้อนความล้มเหลวของมหาวิทยาลัยไทยหรือมันสะท้อนอะไร
สะท้อนความล้มเหลวของชนชั้นนำไทย
อ๋อ
ที่ไม่ได้รักความเป็นไทยครับ
แต่อาจารย์สังเกตดูไหมว่าชนชั้นนำไทยถ้าจะรักความเป็นไทยมี ถามว่าทำไมถึงอยากให้ลูกเรียนในประเทศไทยเขาบอกว่าจะได้มีพวก นั่นคือคำตอบที่ผมได้ยินแทนที่จะบอกว่าเรียนมหาลัยไทยแล้ว แหมมันรู้เรื่องประเทศไทย มันเข้าใจสังคมไทยดีกว่าแต่เขาบอกว่ามีเพื่อนมีพวกต่อไปทำงานง่ายระบบอุปถัมภ์ไทยชัดเจนเลยของคนที่นิยมความเป็นไทยอย่างอาจารย์ที่พูดอ่ะ แต่คนที่ไปเรียนต่างประเทศพอถามว่าทำไมส่งลูกไปเรียนต่างประเทศเขาก็ตอบไปอีกอย่างหนึ่ง เขาก็เขาก็บอกว่า ก็คนในประเทศยกย่องปริญญาจากต่างประเทศ ยกย่องคนจบจากนอกมากกว่าเขาก็เลยคิดว่าให้ลูกเขาไปดีที่สุด คือคือผมยังไม่ได้ยินว่าไปต่างประเทศเพราะว่าวิชาการหรือความมันจะไปได้อะไรเนื้อแต่บอกว่าก็เขายกย่องกันเราก็ทำทำตามอย่างนี้จะอย่างนี้จะให้เข้าใจว่าอย่างไง
คือผมคิดว่าทั้งทั้งสองประเด็นเลย ประเด็นเรื่องความเข้มแข็งทางวิชาการของมหาวิทยาลัยต่างประเทศซึ่งก็มีมหาวิทยาลัยต่างประเทศที่อ่อนแอเหมือนกันนะครับ
อืม
พวกที่ไปจบมามหาวิทยาลัยห้องแถวนะฮะไอ้ตรงนี้เราก็ต้องยกไว้นะครับ มันก็เหมือนกันทุกแห่งนะครับทุกประเทศอะมหาวิทยาลัยมีทั้งเข้มแข็งและอ่อนแอ เรื่องที่สองเท่าที่ฟังบ่อยๆได้ยินเหตุผลบ่อยๆมากๆก็คือเรื่องภาษาภาษาต่างประเทศภาษาอังกฤษโดยเฉพาะภาษาอังกฤษ เรื่องที่จะทำให้ลูกเนี่ยได้เปิดมโนทัศน์ที่กว้างเพราะว่าเรียนต่างประเทศอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับแล้วก็สุดท้ายที่ท่านพูดเมื่อกี้ว่า ดูเหมือนว่าความนิยมในปริญญาต่างประเทศเนี่ยมันจะสูงกว่าปริญญาในเมืองไทยนะอันนี้ก็อยู่บนพื้นฐานของหลายๆเหตุผล ส่วนความคิดอีกความคิดหนึ่งซึ่งอาจารย์ชาญวิทย์พูดไปแล้วก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมผมยังคิดว่าระบบการศึกษาเราเนี่ยถึงจะมีจุดอ่อนจุดด้อยอย่างไรก็ตามนะครับ แต่ถ้าหากว่าลูกเราเนี่ยได้เรียนได้โตในเมืองไทยเนี่ยผมคิดว่าไอ้ความซึมซับของความเป็นไทยและการเข้าใจแล้วก็คือจริงๆความเป็นไทยเนี่ยนะครับผมภูมิใจในความเป็นไทยมากผมว่าพวกเราทุกคนก็ภูมิใจมากเหมือนกันนะฮะ แล้วถ้าหากว่าเราให้โอกาสลูกหลานเราเนี่ยได้โตได้ซึมซับในความเป็นไทยขึ้นมาแล้วเมื่อจบปริญญาตรีแล้วหรืออะไรแล้วเราส่งไปต่างประเทศอันนั้นก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่จะประนีประนอม ของดีของไทยและของดีของเทศ
แล้วคำตอบที่เขาตอบผมบอกว่ามีพวก การให้ลูกเรียนเมืองไทยต่อไปเขามีพวกเนี่ย
เอ่อ อันอันนี้อันนี้ผมคิดว่าชัดเจน
ชัดเจนครับครับ
ชัดเจนครับอันนี้ผมว่าเป็นเหตุผลที่ฟังได้เลย
อืม
นะครับ
กับสังคมไทยนี่ฟังได้แน่
ครับผม
ฟังได้เลยนะ
ครับ
ผมผมผมบังเอิญไม่ใช่บังเอิญเป็นความจริงว่าผมไม่เคยเป็นนักเรียนนอก และไม่เคยมีวาสนา ที่จะไปเรียนเมืองนอก อาจจะเป็นเพราะผมไม่ใช่สังคมคนมาจากสังคมชั้นสูงก็ได้ แต่ผมมีความรู้สึกนะครับว่า ว่ามันเป็นปมด้อย ของตัวเอง ครั้นพอตัวเองพอลืมตาอ้าปากได้ได้ดิบได้ดี ก็อยากจะให้ลูกไปเรียนเมืองนอก
อืม
แต่ลูกผมเนี่ยนะฮะมีมีมีอย่างที่ท่านประหลัดว่า เรียนปริญญาตรีจบแล้วไปเมืองนอก แล้วกลับมาทำงาน แล้วก็บางบางคนก็เรียนปริญญาตรีเมืองนอกกลับมาเรียนปริญญาโทเมืองไทย และคำถามที่อาจารย์บอกว่าเพราะอยากให้รู้จักคน บังเอิญผมคิดว่ามันเป็นความจริงในสังคมไทยนะครับ ใครที่อยากจะทำงานประสบความสำเร็จ เจริญก้าวหน้า
ต้องมีเส้นมีสายมีพรรคมีพวก
ร่ำรวยมีเงินมีทองมีความสุขในสังคมเนี่ยนะ
ครับ
โนฮาวเนี่ยนะมันสู้โนโฮไม่ได้
โนฮาวสู้โนฮูไม่ได้
ครับก็คือว่า จะเก่งกาจสามารถยังไงเนี่ยนะคือถ้าไม่รู้จักมนุษย์มนา
ยอดเลย <laughs> เออ
นะฮะ ไม่รู้จักการที่จะเข้าผู้เข้าคนไม่มีพรรคมีพวก อาจจะจะเลยไปถึงขนาดไม่มีเส้นมีสายนี่ก็ได้ นะ
มันสะท้อนระบบอุปถัมภ์สังคมไทยใช่ไหมครับว่ามันยังอยู่กับระบบอุปถัมภ์เนี่ยมันก็ต้องเป็นอย่างนี้
ก็ผม ผมก็ยังบอกว่าสังคมไทยเป็นสังคมที่กำลังจะเติบโตกำลังจะดีดตัวออกจากสังคมที่ปกครองกัน
ครับ
ฉะนั้นเมื่อเราเราอยู่ด้วยการปกครองกันเนี่ยนะ มันจำเป็นจะต้องมีระบบอุปถัมภ์ครับ
อืม
นะแล้วสังคมไทยขณะนี้กำลังจะปรับเปลี่ยนเป็นสังคมที่จะต้องพึ่งพาตนเอง
ทำไมคนไทยมักจะส่งลูกไปเรียนอังกฤษอย่างนี้ อเมริกาอย่างนี้ตะวันตกทั้งนั้นเลย แต่ว่ามหาวิทยาลัยดีๆสอนความรู้เข้มแต่ว่าอยู่ในแถบเอเชียอย่างเช่นตักกศิลาของอินเดียอย่างนี้อเล็กซานเดรียของอียิปต์อย่างนี้เทียนศิลป์ของจีนอย่างนี้กับ ไม่ค่อยมีคนนิยมอ่ะแต่จะไปอะไรล่ะครับ London School Cambridge Harvard หรือ Stanford หรือ Yale อะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับ อันอันนี้ก็สะท้อนอะไรวิธีคิดของของผู้คนของเราหรือ
ก็คนที่จะมารับราชการได้ดิบได้ดีเนี่ยนะในกระทรวงทบวงกรมต่างๆก็ต้องดูตั้งแต่หัวจดเท้าว่าจบมาจากไหน นะฮะถ้าจบมาอย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ยก็
เทียนศิลป์
ก็ไปจบที่ตะวันตกเนี่ยนะก็ถือว่าเยี่ยม
อืม
แต่ถ้าเทียนศิลป์อะไรเนี่ยมันมันคืออะไร แล้วผมถึงบอกว่า Look East Policy ในด้านการศึกษาเนี่ย คือมันต้องปรับเปลี่ยนค่านิยมนะครับ ว่าอย่าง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 ในกระทรวงบางกระทรวงเนี่ยนะฮะก็ก็ไม่ต้องเอ่ยกระทรวงกันนะครับบอกถ้า จบวิชานี้มาจากที่นี่เราเยี่ยม
อืมถ้าบอกจบจากอินเดีย
ถ้าใครจบที่นี่นะมาทำหน้าที่นี้แม้แต่เป็นรัฐมนตรีเนี่ยเยี่ยม
ครับ อืม
นะแล้วบอกว่าจบธรรมศาสตร์ปริญญาตรีไม่ได้เรื่องหรอก นะแต่ที่อาจารย์ว่าเนี่ยนะก็คือว่า ความหมายมันอยู่ที่ว่า จะเอาใบอันนี้มาแข่งกันหรือ
อืม
หรือจะเอาสิ่งที่อยู่ในตัวมนุษย์ นะฮะและไอ้สิ่งที่อยู่ตัวมนุษย์นั่นก็คือการเรียนรู้ตลอดชีวิต มันกำลังจะเป็นสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นในระบบการศึกษาไทย การที่เขาไม่ต้องเข้าโรงเรียนเนี่ยนะครับ การที่เขาไม่ต้องไปนั่งฟังอาจารย์ที่เลคเชอร์ไม่รู้เรื่อง นะดีเขามานั่งดูโทรทัศน์เรียนเรียนเอาเองไม่ดีกว่าเขามานั่งเคาะอินเทอร์เน็ตนะหาความรู้ในอินเทอร์เน็ตไม่ดีกว่าหรือ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยกระบวนการในเรื่องการศึกษามันกำลังเปลี่ยนไป เราตามมันไม่ทันต่างหากครับ
อืม
เราเป็นคนที่มีความพะวง นะวิตกจริต เพราะเราเองเนี่ยปรับตัวเองไม่ทัน
ครับ
จุดนี้ขอเรียนเสริมท่านรัฐมนตรีนิดหนึ่งฮะคือไอ้ ไอ้อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายเนี่ยนะครับมันมันทำให้เรารู้แม้กระทั่งว่าในวิชาเดียวกันรายวิชาเดียวกันเนี่ย ที่สแตนฟอร์ดสอนยังไงที่แบบสันสอนยังไงโดยไม่ต้องไปถึงที่โน่นนะครับนั่งเคาะคอมพิวเตอร์ที่เมืองไทยนี่แหละก็รู้ได้เหมือนกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นก็กลับมาถึงความสำคัญของ เอ่อความสามารถในการใช้ไอ้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเหล่านี้ผมคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งที่น่าจะต้องลงทุน
ต่อไปจะช่วยได้เยอะ
แล้วแล้วแล้วที่มันกระโดดก้าวไปนะอาจารย์นะ
ต้องลงทุนได้เยอะ
ครับ
ขณะนี้อย่างที่ท่านปลัดพูดเมื่อสักครู่นะครับ ว่าระบบการศึกษาทางไกล หรือระบบการศึกษาผ่านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะที่เขาเรียกว่าจะเป็น
ครับ
virtual อะไรต่าง
ครับ
คือเดี๋ยวนี้นะครับมันมาแล้วครับตอนนั้นผมผมบอกว่าจะไปไปไปปิดไปปิดมันนะ เราจะไปสร้างระเบียบ ในการที่จะกีดกันมันนะ เอาเป็นว่าออกระเบียบมาส่งเสริมแล้วกัน
อืม
เราอยากจะรู้ว่าเขาสอนกันยังไงเขาเรียนกันเดี๋ยวนี้มีคนเรียนปริญญาเอก อ่าแล้วก็เรียนอยู่ในเมืองไทยเนี่ยนะครับ
ครับ
หลายคนวันนั้นผมได้ยินฟังวิทยุสัมภาษณ์กันบอกว่าจบจากมหาลัยนั้นเอาไปเรียนเมื่อไหร่เพราะผมเรียนอยู่ที่นี่แหละครับ นะอะไรเงี้ยหรือปริญญาโท
อืม ครับ
เรียนจากออสเตรเลียเอ๊ะไม่เคยเห็นไปเมืองนอกสักทีบอกนานๆไปทีไม่จบได้ไงผมเรียนอยู่ที่นี่แหละครับ
อาจารย์ชวิตเห็นอย่างไรในเรื่องที่เราพูดกันตรงนี้
เรื่องนักเรียนนอกเลยครับ
ครับ
ปริญญานอก ผมคิดว่าอันนี้เรื่องเรื่องมันมันยาวนะครับ ผมว่ามันเป็นมรดกตกทอดทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมไทยนะครับ ผมว่านับตั้งแต่การปฏิรูปสมัยรัชกาลที่ห้ามาแล้วเนี่ยการส่งนะฮะเจ้านายลูกหลานขุนนางไปเรียน ในโลกตะวันตก โดยเฉพาะอย่างยิ่งอังกฤษเนี่ย ก็เป็นประเพณีมานั้นก็ฝังลึกมาก
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นคนชั้นกลาง
อืม
ก็ตามแบบนะฮะกลางระดับล่างก็ต้องตามแบบ เพราะว่ากรอบสังคมมันสร้างอย่างนี้ไว้
อืม
นะฮะดังนั้นเนี่ยผมว่าถ้าคุณจะไปจบมหาลัยซึ่งอยู่นอก โลกตะวันตกนะครับ ก็ แน่นอนนะฮะในเมื่อคนที่คุม <laughs> การเมืองการปกครองของประเทศนี้มันเป็นกลุ่มนี้นะฮะ คุณก็เป็นคนต่างกลุ่มใช่ไหมผมว่ามัน เราเรามองไปแล้วทำไมพ่อแม่เขาอยากจะส่งลูกเข้าไป เรียนอังกฤษทั้งทั้งที่เขาก็มาจากบ้านนอกเหมือนเราเนี่ยมันก็เข้าใจได้นะเพียงแต่มันไม่น่าจะทำเท่านั้นนะ
ก็อยากจะให้ elite เหมือนกับพวก elite ชนชั้นนำทั้งหลาย หรือชนชั้นสูงในสังคมไทยที่เขาชอบทำกัน
การ ไต่เต้าทางสังคม
เป็นการไต่เต้า
แบบหนึ่งครับ
เป็นบันไดที่จะก้าวขึ้นไป
ครับ มันน่าเสียดายนะน่าเสียดายครับ
ทำไมต้องใช้คำว่าไต่เต้าด้วย
ผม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 อธิบายนะ
ครับ
อย่างอย่างที่ ก็ต้องยกตัวอย่างอาจารย์ชาญวิทย์ ผมผมไปบังเอิญไปเจอท่านผมไม่ได้ไปเรียนนะผมไปไปไป ติดตามไปดูงานอะไรต่าง ผมผมเห็นอาจารย์ชาญวิทย์เรียนรัฐศาสตร์แล้วไปเรียนประวัติศาสตร์ที่คอเนล ผมได้เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมอาจารย์มาเรียนที่นี่
อืม
เพราะที่นั่นเนี่ยนะมันมีอะไรที่ให้เราให้เราได้เรียนเยอะ
ครับ
แล้วให้รุ่นนั้นไปเรียนเรียนจริงๆอ่ะ
ครับ
ผมเคยเถียงกับอาจารย์ไม่ได้เถียงอ่ะแลกเปลี่ยนกัน เถียงกันว่าคนอเมริกันเนี่ยมันไปจากเขมรหรือเปล่า เอ๊ะมันเป็นไปได้เหมือนกันนะอาจารย์หรือไปจากแถวเนี้ย เพราะมันเดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อยมันข้ามเมื่อก่อนไอ้ไอ้ไอ้ช่องแคบอะไรเนี่ยนะ
ก็แค่เบริง
แบริ่งมันไม่มีแล้วก็เดินข้ามไปเรื่อยเออมันเป็นไปได้
คือ
เพราะอะไรเพราะเอามาตรฐานผม ตอนที่ผมผมไปอเมริกาตอนนั้นเนี่ยผมไปเนี่ยนะมีคนวิ่งเข้ามาจับหน้าจับตา
อาจารย์ชาญวิทย์
บอกโอ้โหตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นอินเดียแดงเลย เอ๊ะเราก็งงนะฮะพอไปฮาวายเอาอีกแล้ว เอาบอกเออนกยูเป็นฮาวายเอน
อ่า
ไปที่อเมริกาใต้
อืม
อินคา
โอ้
เอ๊ะเราก็กลายเป็นคนเหมือนเขาอีก
อืม
ฉะนั้นผมคิดว่าไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ ที่เป็นบันไดสังคม นะฮะ แม้แต่ทุกวันเนี่ยอาจารย์ ดีๆผมพ้นออกมาเนี่ยนะปลัดทุกวันนี้ปวดหัวอยู่
ครับ
อยู่ดีๆวันดีคืนดีเนี่ยนะก็มีคนเอาปริญญาตรี จบจากแถวแอฟริกาบางแห่ง
อืม
มาให้ทบวงตรวจสอบ
รับรอง
รับรองเพื่อที่จะไปสมัครผู้แทน
อ๋อ
นะฮะหรือว่าจบจากอเมริกาบางแห่ง
ครับ
นะ ที่เขาเรียกว่ามหาวิทยาลัยที่ไม่มี ไม่มีฝากระดาน เขาเรียกว่าเป็น no wall university
ไม่มีตัวตน
ก็มีให้ตัวตนแต่ไม่มีฝาห้อง ก็เหมือนอาจจะเป็นตักกศิลาเหมือนที่อาจารย์ว่าก็ได้แล้วเอามาให้สอบตรวจเนี่ยตรวจสอบแล้วจะสอบว่ายังไงตรวจว่ายังไง แล้วก็ต้องรับรองเพื่อกกตจะได้รับสมัครท่านเป็นผู้แทนราษฎร เดี๋ยวนี้นะครับถ้ามหาลัยในบ้านเราจับได้ไล่ทันนะครับ
ครับ
ไล่กันไปไล่กันมาบอกอ้าวไม่ได้จบม หก ไม่ได้จบม แปด มาจบปริญญาตรีได้ไง บางทีบอกไม่ได้จบปริญญาตรีมาจบปริญญาโทได้ยังไง หรือบางทีบอกว่าจบมาจากตรงเนี้ย ใบเนี้ย ที่อาจารย์ชัยวิทย์ว่าเมื่อกี้ของตัวจริงมันมันมันมีใบเดียว นะถ้ามันหายต้องเอาสำเนามา แล้วสำเนาจะต้องรับรองกันยังไง
ครับ
รับรองกันจากไหน
ปวดหัวน่าดูตกลงปริญญาสำคัญที่สุดกลายเป็นเรื่องนี้นะครับในสังคมไทย
นะฮะ ก็ต้องโทษไม่ไม่ได้โทษก็ก็ต้องขอบคุณหรือโทษรัฐธรรมนูญก็ไม่รู้นะฮะ ก็ทำให้ ความ ตายอยากแต่ตายเต้าเนี่ยนะ
ครับ
มันเป็นลายลักษณ์อักษรครับ
ผมเคยถามสสลเขาก็โทษว่า พอสำรวจความเห็นประชาชนแล้วประชาชนบอกต้องปริญญาก็เขาก็เลยต้องร่างตามความต้องการของประชาชนนะครับ